กันแล้วก็รักใคร่เคารพกันกันแล้วกัน การเลือกตั้งนั้นก็ทุกครั้งไปไม่ว่าจะเป็น
สวัสดีค่ะ ครับ ขยับมาเรื่อย
ที่เราใช้นะครับ เนื่องจากว่า สวรรค์เมตตา พรมน้ำมนต์ได้แรงเกินไปเราก็เลยมากันเร็วนิดนึงนะครับ อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสระบุรีก็เชิญชวนพี่น้องเรานะครับตั้งเป็นกองผ้าป่านะครับเพื่อที่จะนำจตุปัจจัยไทยธรรม นะครับไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ให้ใช้ในกิจต่างได้ตั้งกองผ้าป่ามาร่วมกับเขานะครับเพื่อที่จะนำจตุปัจจัยแบ่งปันนะครับไม่เหลือใช้ ครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ๆโอ้
ครับดูแลดูการจราจรนิดนึงนะครับ
เอาได้จัดไว้ เบอร์3เบอร์
และชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน
แต่เช้าๆเลยเจ้า นะครับ แต่ตรงนั้นเป็นป่าลอยฟ้านะครับไปติดแบงค์ไว้เลยจ้า สำหรับผ้าไตรนะครับตามนั้นในนี้อุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ นะครับ
6 กิโล
ท่านก็
พอสมควรพอสมควร
คุณพ่อ รับตามสบายตามอัธยาศัยก่อน เหมือนวัดไหนก็ได้หรือวัดไหนวัดเรา หลวงพ่อปัญญากรก็ได้นะครับ
พอๆกับผู้ว่า
อธิษฐานจิต
นะครับในฐานะคนพื้นที่นะครับนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เดินวิ่งการกุศลใน
เอาไว้ห่างๆกันสักนิดหนึ่งนะที่แตก
สวใหญ่ครับดร.บุญส่งเกินหลับนะครับ สระบุรีประจำบ้านหมอนะครับด้านมา ให้พี่น้องได้รับ
ไม่รู้ดูหุ่นเชฟก่อน
เชฟน้ำหนักเบา เชฟลดน้ำหนักนิดเดียว นะครับพี่ปองครับยำผักหวานพี่ปองเดี๋ยวหมดพี่ปอง
เชิญมานะครับพี่น้อง
ได้ยังจัดเลยพี่ปองเดี๋ยวหมดนะฮะ เราแจกแค่นี้ก่อนเลยครับโอเคตอนนี้หมดแค่นี้
ของงาน นายก
นะครับทีมงานของท่าน
ไมตรี ราช
สวใหญ่นะครับ
สุ พุทธธรรมโม
วันนี้ก็เดินทางมาถึง
มีใจศรัทธานะครับที่จะน้อมนำคณะพระป่ามาร่วม ในการสร้าง